เอาละครับขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับพบกับ Mr. Primeไซเบอร์ตรอนวันนี้เราก็จะมาเอาชีวิตรอดกับเพื่อนนั่นเองใช่ครับนั่นแหละครับก่อนที่จะไปดูนั้นอย่าลืมกระทืบไลค์ผมด้วยครับเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปให้พวกคุณดูนะนั้นก็ไปเริ่มเล่นกันเลย let's go เริ่มมาที่เราก็ได้เจอกับ emerald กับถ่านโอ้โหของโคตรดีถามว่าได้ใช้ไหม emerald ไม่ นั่นแหละ ก่อนอื่นเลยก็ทำการลงไปตัดไม้ก่อนนะครับใช่โอ้ biome jungle ดีเหมือนกันโอเค ถามว่าตัดต้น jungle ไหมไม่มันสูงขี้เกียจตัดก็เลยตัดต้นไม้แถวนี้เอาที่มันต้นเล็กอ่ะ เออได้แหละส่วนเพื่อนผมเหรอมันบอกว่ามันเห็นเหล็กแถวนี้หวานหมูเลยครับ โอเคตัดไปเลยเพื่อจะได้ทำอุปกรณ์เริ่มต้นอย่างเช่น pickaxe ขวานดาบนั่นแหละ ชิบหวังว่า EP นี้ผมจะไม่ตายก่อนนะ เฮ้ยถ้าผมตายก็ดูผิดช่องดิเพราะว่าผมตายบ่อยบ่อยมาก โอเคนั้นก็แปรรูปก่อนแล้วก็ทำ crafting table ความจริงใช้กับเพื่อนได้แน่แต่ว่าขี้เกียจครับ โอเคผมก็ทำการจะไปขุดหินนะครับโอ้หวัดดีหมาน้อย โอเคแล้วก็เจอหมูเฮ้ยมึงกลายเป็นหมูสเต็กแน่วันนี้โอเค ทำการทำ stick โอเคเอ้ยไม่ใช่ stick ดิ pickaxe เออ ชืบเรียบร้อย โอเคทำการขุดหินเพื่อเอามาทำเตาแล้วก็ทำเป็นอาวุธหินนะครับได้เวลาเข้าสู่ยุคหินแล้วครับน้อง ชึบถามว่าเพื่อนผมไปทำอะไรหรอเพื่อนผมจะไปหาแลกเหล็กนะครับเพราะว่ามันอยากได้ชุดเกราะเหล็กเพราะว่ามันกลัวตายนะครับใช่หนึ่งกลัวตายเพราะ monster สองกลัวตายเพราะผมนั่นแหละครับ โอเคนั่นก็ขุดไปเลยชึบชึบโอเคได้ pickaxe หินมาแล้วก็ทำการทำ ซอสแล้วก็ axe นั่นแหละชึบโอเค มา ชึบเอาล่ะได้เวลาไปขุดถ่านนะครับเพราะว่าเราต้องการแสงสว่างนะครับถ้าเราไม่ได้แสงสว่างเราอาจจะโดน creeper มาหน่มน้าเราได้นะ ใช่ชึบโอเค แล้วเพื่อนผมมันทำอะไรวะน่ะเออช่างเถอะ ถามว่าผมจะขุด emerald ไหมไม่อะไม่มี pickaxe เหล็กอะถึงขุดไปผมก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีเพราะว่าผมยังไม่เจอหมู่บ้าน หรืออะไรที่มันต้องใช้เกี่ยวกับ emerald นั่นแหละถือว่าโชคดีไหมเนี่ยเจอ emerald อะ ถ้าเจอเพชรนี่จะเป็นอะไรที่ดีมากเลย แล้วก็ถ่านเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอเคชึบค่อยๆไต่ โอเคมาถ่านก้อนแรกของซีรีส์นี้ หวังว่าซีรีส์นี้ผมจะได้กับ เพื่อนไปปราบมังกรนะเพราะว่า EP เก่าๆผมไม่เคยไปปราบมังกรเลยอย่าเรียกไปปราบมังกรเลยประตู Nether ยังไม่เคยสร้างด้วยซ้ำโอเคขุดต่อไปเลยชึบชึบโอเค ขุดให้หมดเพราะว่าผมมันคือโจรใจบาปมีเท่าไหร่มีเยอะแค่ไหนผมเอาหมด เพราะว่าผมคือ Mr. Prime นั่นแหละ โอเคขุดไปเรื่อยๆเลยชึบชึบชึบเหลืออีกจุดหนึ่งก็คือจุดตรงนี้ ฮึบ ขุด ชึบขุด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  โอ้ขุดจนได้เวล2แล้วเฮ้ยโอเคมา ชึบชึบ ชึบโอ้พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วโอเคต้องรีบหน่อยแล้วกัน เพราะว่าตอนกลางคืนมันอันตราย ชึบ โอเค มาชึบ ชึบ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  ชึบ โอเคหวังว่าจะหมดแล้วนะ ทำไมถ่านตรงนั้นขุดไม่หมดวะช่างแม่งเหอะเพราะว่า เดี๋ยวค่อยขุดทีหลังก็ได้โอเคอ้อยร่วง โอเคเกือบร่วงชึบโอเคแล้วก็ทำการไต่น้ำตกไปหาเพื่อนผมนะเพราะว่าเพื่อนผมมันได้อะไรมามั่ง โอเคโอ้ย ชึบ อยากสร้างบ้านใต้น้ำตกเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าอย่าเลยดีกว่ามันลำบาก อู้ถ่านขุดไปเลย มีไหมอู้มี ชึบ ชึบ ถ้าถ่านเยอะขนาดนี้นะสร้างบ้านด้วยถ่านเลยแล้วกัน ชึบชึบ เอาล่ะหลังจากที่ผมขุดถ่านเป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือผมทำการขึ้นน้ำตกมาหาเพื่อนผมชึบ โอเคและเพื่อนผมมันบอกว่ามันต้องการที่จะสร้างที่อยู่อาศัยชั่วคราวนะเพราะว่าตอนกลางคืนมันมืดนั่นแหละ แล้วผมก็ทำการยืมโต๊ะครับเพื่อนนะครับความจริงของตัวเองก็มีแหละแต่ไม่ใช้ ยืมของเพื่อนมันดีกว่าโอเคแล้วทำการทำคบเพลิงและทำการสำรวจอู้ถ่านเอามาเลยจะได้เอาไปเผาเนื้อถามว่ามีเนื้อไหมไม่มีหรอก ชึบชึบ โอเค ชึบใช่ครับคลิปนี้ spoil เลยว่ามีแต่ขุดกับขุดแล้วก็ขุด ทั้งแร่ถ่านแร่เหล็ก ชึบ ชึบ ชึบโอเค เอาล่ะหวังว่าจะหมดแล้วนะโอ้ไม่หมดโอเคหมดแล้ว ชึบโอเค ชึบผมก็ได้ทำการเอาเดินไปทั่วๆและผมก็ได้เจอกับ iron ใช่ ปกติหาไม่ได้ง่ายๆนะเนี่ยซีรีส์ที่ผมจะเจอเหล็กวันแรกเนี่ยปกติจะเจอเหล็กวันที่2ไม่ก็3แล้วก็4เลยอ่ะโอเค ชึบโอเคขูดขูดขูด ชึบ โอเคชึบ เพื่อนผมมันก็ไปขุดเหล็กแหละบอกเลยนะแถวนี้โอ้โหของดีทั้งนั้น มีทั้งเหล็กถ่าน emerald อู้ เอามาทำไมวะ emerald เนี่ยยังไม่เจอหมู่บ้านด้วยซ้ำ โอเค ชึบชึบ โอเคตรงนี้มีเหล็กขุดให้หมด เพื่อผมจะได้เอามาทำชุดเกราะ iron โล่ดาบอุปกรณ์เหล็ก ชึบโอเคอู้เหล็กแถวนี้มันเยอะ ถ้ามี enchant ดีๆนะจะเป็นอะไรที่ดีมากเลย นั่นแหละได้แค่เพ้อฝันโอเคมา โอ้มืดแล้วเหรอเนี่ย ตอนกลางคืนมันอันตรายนะครับทุกคนระวังตัวด้วย อู้ chicken โอเคได้เวลา lava chicken แล้ว โอเคนั้นก็รีบขึ้นดีกว่าเพราะว่าต้น jungle มัน มืดใช่ เพราะว่า monster มันจะเกิดเยอะนะแถว biome jungle ใช่อู้ ocelot 2ตัวถามว่าผมสนไหมไม่สนอะรีบขึ้นดีกว่าผมกะจะทำ ที่อยู่ชั่วคราวตรงตีนภูเขานะแต่ว่า ดูสิ่งที่จะเกิด หนุ่มนะหนุ่มนะสวัสดีครับฟู นั่นแหละครับตาย โดน creeper หนุ่มนะ เข้าด้านหลังบอกแล้วสิ่งที่อันตรายที่สุดไม่ใช่ Warden แต่เป็น creeper นี่แหละแล้วก็ไอ้ซอมบี้เวนนั่นน่ะไอ้ตัวเล็กอ่ะ โอเคถามว่าผมจะไปไหนเหรอไปเอาของคืนดิครับเชื่อผมเถอะผม spoil เลยตาย ยังไงไปดูกันโอเค ชึบนั่นแหละครับเจอซอมบี้ตัวเดียวยังพอได้2ตัวยังพอดีแต่3ตัวนี่พอเลยแม่งใส่เกราะหนังมาด้วย ถามว่าผมเจออย่างนี้แล้วผมจะกลับไหมแน่นอนครับกลับแม่งออกไปข้างนอกนี่เหมือนเอาตัวเองไปตายนั่นแหละเพื่อนผมไม่ได้เตาเผาไปแล้วแล้วก็ได้บ่วงเหล็กมาด้วยเฮ้ยเพื่อนแบ่งหน่อยเหล็กอ่ะเพราะว่าเหล็กกูอยู่ด้านล่าง โดนซอมบี้เฝ้าไว้เฮ้ย เศร้าเลยว่ะชีวิต ดู skin เพื่อนผมดิโอ้โห สุดยอดไปเลย ล่ะผมได้ทำการกลับไปเอาของนะครับเพราะว่า ผมหวงของครับผมเป็นคนที่หวงของมากใช่ถ้าเป็นใน Free Fire ผมอาจจะตายได้เลยนั่นแหละครับ โอเคนั่นไง โอ้ของยังอยู่ครบไหมเนี่ยผมว่าไม่อยู่ครบครับเพราะว่าดาบหายและดาบผมหายไปไหนหรอครับ นั่นครับ ตัวการถามว่าผมสู้ไหมไม่สู้ครับผมไม่สู้กับคนที่มีมีดเอ้ยปล่อยผมไปเถอะครับพี่ปล่อยผมไปเถอะปล่อยผมไปเถอะพี่โอ้ มันเอาดาบผมไปอะทำไงอะก็วิ่งสิครับ แล้วก็กลับมาอย่างปลอดภัย หายห่วงแล้วก็เจอซอมบี้ที่ร่วงลงน้ำโอ้ยไฟเอ้ยสมน้ำหนาโอเคเพื่อนผมได้ทำการสร้างประตูขึ้นมากันซอมบี้ เฮ้ย เกือบตายบอกแล้วถ้าผมไม่ตายก็คือดูผิดช่อง โอเคผมทำการโยนเหล็กให้เพื่อน เอาไปเผาเพื่อทำเป็นชุดเกราะ เฮ้ย ไม่จะมีสัก EP ได้ไหมเนี่ยที่ไม่ตายเนี่ย โอเคผมทำการ save น่ะมีเตียงก็ไม่บอกนะไอ้เวรเฮ้ยจะตบหัวทิ่มเลย ผมมีเตียงแล้วผมก็ไม่สามารถนอนได้นะเพราะว่ามันมีซอมบี้อยู่หน้าบ้านและเพื่อนผมก็ทำการคาบกางเกงมาเพื่อกัน เซตยอ โอเคมา ได้หมวกกับกางเกงมึงไม่ถามเกาะวะมึงไม่ทำเกาะวะเอาช่างแม่งเถอะนอนก็ไม่ได้เพราะว่ามีตัวอะไรอยู่ นั่นแหละ เพื่อผมทำการออกไปสำรวจว่ามันมีซอมบี้ไหมจะได้ฆ่ามันแน่นอนครับ ไม่อะซอมบี้มัน ด้านล่างผมทำการ วางโต๊ะคราฟเอ้ยไม่ใช่ดิ ผมกับเพื่อนรอตอนเช้าเพราะว่าถึงมีเตียงแล้วก็นอนไม่ได้ แทนที่มึงจะเอาเวลานี้ไปคราฟดาบคราฟอาวุธเพื่อป้องกันตัวเองมึงไม่คราฟไว้เอิร์ธโอ้ยเหนื่อยใจกับตัวเองจริงๆเลยในซีรีส์เอาชีวิตรอดเนี่ย โอ้คนดูนั่นแสงพระอาทิตย์ยามเช้าแสงแห่งสวรรค์โอ้ยโอ้ยร้อนโอ้นั่นมัน Ghost Rider นี่หว่าทุกคน ปิดแล้วชึบ เอาล่ะผมก็ได้ pickaxe เหล็กจากเพื่อนนะครับเพราะว่าเพื่อนผมมันขุดเหล็กมาเยอะมากนี่แหละครับมีเพื่อนดีอย่างนี้โอ้ยโอ้ยไอเวนโอ้ยไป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 ลูกใครเนี่ยโอ้โห ไอ้หนู เล่นผิดรุ่นแล้วเดี๋ยวก็เจอหนุ่มน้าหนุ่มน้าหรอกโอเค มาได้เวลาไปขุด emerald ถามว่าขุดได้ใช้มันก็ไม่ได้ใช้หรอกแต่ว่าของมันต้องมีอู้สองก้อนรีบไปเลย ชุบชุบอู้ โครงกระดูกเอามาเลยเผื่อเอาไปทำเป็นปุ๋ย โอเคเกิดขุด emerald เสียงตอแหลมากเลยไอ้สัตว์ ชึบโอเค ชึบขุดเลย ฮึบอ้อย ทางดีๆไม่ลงวะ เอาล่ะผมกับเพื่อนจะวางแผนกันก็คือแบ่งกันไปขุดแร่อย่างเช่นถ่านกับเหล็กเพื่อเอามาเป็นชุดเกราะเพราะว่าตอนนี้มีแค่กางเกงกับหมวกนั่นแหละครับการขุดเลยเพราะว่าแถวนี้ไบโอมภูเขามันมีแร่เยอะมากโดยเฉพาะแร่เหล็กและก็เหล็กและก็เหล็ก เหล็ก นี่แหละครับ EP แรกก็มีแต่ขุดกับขุดแล้วก็มีแร่กับแร่ ถ้าใครอยากให้มี EP 2ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะว่าอยากให้มี EP 2นะครับ เพราะว่าเพื่อนผมมันไม่ค่อยว่างและผมก็ไม่ค่อยว่างด้วย ใช่ช่วงเปิดเทอมนี้เป็นอะไรที่ แย่มาก โอเคอู้เหล็กเอ้ย โอเคทำการขุดไปขุดผมก็เลยบอกให้ผมไปหาอาหารนะใช่แล้วผมก็เจอแตงโม ถ้าบอกว่านี่คือป่าของพี่เต้นี่ก็เชื่อนะโอ้แม่งโคตรเยอะ สวัสดีครับผมเต้เดนไฟเออร์นะครับอันนี้ผมก็จะมา ยิงแตงโมนะครับ ใช่ครับชึบ นั่นแหละครับแตงโมมันมีเยอะก็จริงแต่ว่ามันไม่ค่อยอิ่มแต่ว่าสามารถเอาไปแลกกับชาวบ้านได้ถามว่ามีชาวบ้านไหมไม่ โอ้พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วโอ้แม่งไวชิบหายเลย เวลาผ่านไวๆจริงๆโอเค ใช้ pickaxe ขุดแตงโมแทนที่มึงจะใช้ขวานโอ้ ใจว่ะ นั่นแหละชึบแล้วผมก็ได้ทำการเผาแร่เหล็กนะครับเพราะว่า ต้องการชุดเกราะเหล็กนั่นแหละเพื่อผมไม่ได้ชุดเกราะเหล็กก่อนใครอ่ะแม่ เฮ้ยแหละ และผมก็ได้ทำการทำ stick แล้วก็ทำเป็นอุปกรณ์อย่างเช่น ขวาน เพื่อเอาไปตัดไม้แล้วก็ฆ่า monster ใช่ เราไปตัดต้น jungle ทุกคนน่าจะรู้นะครับว่าต้น jungle มันตัดยากขนาดไหน ใช่ครับ ยากชิบหายสูงก็สูง นั่นแหละ เลิกตัด อู้แล้วก็เจอแกะมา จงมาเป็นอาหารให้กับข้าซะเพราะว่าแตงโมมันได้น้อย ระหว่างที่ผมเดินไปเดินมาแล้วก็เจอประตู Nether ของดี อร่อย ใช่ครับ โอ้ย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 แมกมาแมกมาโอ้ยนั่นแหละครับ ผมทำการอุดลาวาเพื่อไม่ให้มันมา ใส่บล็อกทอง โอเค ถามว่าในกล่องมีอะไรไหม เปิดดู ชุดเกราะทองเกือบครบเซตขาดรองเท้า เฮ้ย มึงให้มาครบเซตหน่อยก็ไม่ได้เนาะ โอเคแล้วก็ได้หินเหล็กไฟ ใช่ปะวะ เออ นั่นแหละ แล้วก็มาสร้างที่อยู่อาศัยชั่วคราวนะครับ เพราะว่ามันมืดแล้ว ถ้าออกไปตอนนี้ถึงจะมีชุดเกราะเหล็ก ครบเซตก็ไม่น่ารอด นั่นแหละเพื่อนผมโดนซอมบี้เซตยอมแล้วผมทำการเข้าไปช่วยเพื่อนแต่โอ้โห นั่นแหละครับ EP นี้ก็เอาไว้สำหรับแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าอยากให้มีต่อ EP 2ต่อก็คอมเมนต์ว่า EP 2รัวๆเลยนะ นั่นแหละ แล้วค่อยเจอกันใหม่ บาย